Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ POCO C40 มือถือสเปคคุ้มสุดๆ จอใหญ่ แบตอึด เคาะราคาเบาๆ เพียงแค่ 3,499 บาทเท่านั้นเองครับ ก่อนหน้านี้ทาง Xiaomi ประกาศเปิดตัว POCO C40 ในประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศเวียดนามไปแล้ว เป็นสมาร์ทโฟนที่มากับสเปคสุดคุ้ม ในราคาประหยัดงบที่เข้าถึงได้ง่ายมากๆ ใครหลายๆ คนอาจกำลังรอตามกันอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาบ้านเราสักที ตอนนี้ก็ไม่ต้องรอแล้วนะครับ เพราะว่า POCO C40 เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วครับเคาะราคาเบาๆเพียงแค่ 3,499 บาทเท่านั้นเองครับ พร้อมกับสิทธิพิเศษส่วนลดค่าเครื่อง 300 บาทอีกด้วยสำหรับมือถือ POCO C40 ซึ่งจะเป็นสมาร์ทโฟนเพื่อตอบโจทย์สายบันเทิงโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นสายไลฟ์สไตล์ที่ชอบรับประสบการณ์ความบันเทิงใหม่ๆ อยู่เสมอ ทั้งการฟังเพลง ดูวิดีโอ เล่นเกมบนมือถือ แม้แต่การส่งข้อความเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ทำได้ง่ายๆ โดยหน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบ LCD ขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.71 นิ้วครับ โดยจะมาพร้อมกับ Corning Gorilla Glass ทนทานต่อรอยขีดข่วน จอแสดงผลจะมีระดับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 400 นิตครับ เสริมด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่น Sunlight Mode Display ซึ่งจะทำให้ลดอาการปวดตาทั้งการอ่านและการเล่นไปในตัวเลยครับ มากันที่เรื่องแบตเตอรี่ ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานนานๆ ถึง 2 วันได้สบายๆ ต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งเองครับ และตัวนี้ยังจะรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์ มาพร้อมกับพอร์ต USB Type C ส่วนกล้องหลังจะมาแบบแพ็กเกจคู่ ซึ่งกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้องจับความลึกตื้น 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนั่นเอง และจะมีสเปคที่สามารถใช้งานทั่วไปได้ ไม่มีติดขัดด้วย ตัวนี้จะใช้ชิปเซ็ตของ JR510 ที่พัฒนาโดย JLQ Technology ส่วน RAM รุ่นที่ขายในประเทศไทยจะให้มาอยู่ที่ 3 GB ครับ และความจุในตัวเครื่องอยู่ที่ 64 GB ตัวนี้จะรองรับ micro SD card ด้วยนะครับ ส่วนสเปคแบบเต็มๆของ POCO C40 สามารถดูได้ตามรูปเลยครับ โดย POCO C40 จะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 3 สี โดยทาง Lazada จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับมือถือรุ่นนี้อยู่นะครับ โดยจะจัดช่วงโปรระหว่างวันที่ 8 หาวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ครับ โดยจะมีราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 3,199 บาทนั่นเอง จากราคาปกติ 3,499 บาท ตัวนี้เฉพาะที่ Lazada เท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มมากเลยทีเดียว ทั้งเรื่องราคาที่สบายกระเป๋า และฟีเจอร์ครบครันทุกสายบันเทิง ตัวนี้ถ้าใครเป็นแฟนของ POCO ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี